สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมปี 2567 นี้นะคะ ธาตุลมได้แก่ราศี เมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักธาตุลม เป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงปักนี้ ธาตุลมช่วงนี้คือ ขึ้นไพ่10ดาบอะนกมองว่าความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหากันไป คุณตัดจบหรือเปล่านะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาที่10ดาบด้วยนะ เหมือนมีการตัดจบกันไปแล้ว และเป็นฝั่งคุณด้วยนะคะ ที่คุณ เป็นฝ่ายตัดจบ ฝ่ายตัดสินใจที่จะ ยุติความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า มันเหนื่อยเนาะ ไพ่10ไม้ขึ้นมา หรือว่าในช่วงนี้คุณมาโฟกัสเรื่องอนาคตเรื่องการงานของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คุณทุ่มเทในความสัมพันธ์เยอะมากๆ และตอนนี้ก็คือตัดจบไปแล้วนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะ คุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลหรือว่ารักออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพ่อไม้แม่ไม้ หรือชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้ค่ะ ขอดูว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขึ้นมาเนาะ คนที่พูดได้หลายๆภาษา แล้วก็พลังงานของครูบาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ชาวพฤษภ แฮงแมนนะคะ ไพ่10เหรียญ พลังงานของคุณในช่วงนี้จริงๆเลยว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งหน้าที่การงาน คุณ จัด เขาเรียกว่าอะไร จัดสรรพลังงานของตัวเองอ่ะ คุณนิ่งมากนะคะ ถ้าถามว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนอยู่ในช่วงของการรอคอย การพัก การหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ รอการให้อภัย รอการให้โอกาสก็ได้นะคะ แต่จะไม่ทำอะไรแล้วเนาะ จะเกิดอะไรขึ้นคะ ในความรักของคุณ อุ้ย คนเก่าจะกลับมาค่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับรักต่างวัยได้นะ ต่างกัน 3 ปี 4 ปี 6 ปีขึ้นไปได้นะคะ มีการตื่นรู้ มีการคิดได้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาคุยกันอะ ไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะ มีคนส่องคุณหนักมากในช่วงนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขึ้นไพ่ชาวราศีกันด้วยนะคะ คนที่อาจจะมีปัญหาทางด้านสายตา หรือว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอ บุคลิกนิ่งเงียบก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับธาตุลมนะคะ นกมองว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ที่อยากจะจบกับคุณน่ะนะ นกมองว่าเขายังอยากกลับมานะคะ ไพ่2เหรียญขึ้นมา แล้วก็ไพ่1ถ้วย เขายังรักคุณนะคะเนาะ อยากกลับมานะคะ แล้วก็ไพ่5ดาบคืออะไรเอ่ย โอเค คุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา ถ้าเขามีตัวเลือกอื่นๆ คนอื่นๆนะคะ เขาอยู่ในจุดที่เขาเลือกได้เนี่ย คุณคือคนที่กุมหัวใจของเขาเอาไว้นะคะ ไพ่ The Empress นะคะ พลังงานของคนที่แบบ มีปัญหากันไปแล้วแต่ยังอยู่ในใจเขา ชาววันศุกร์ขึ้นมาเนาะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ธาตุลม คนที่เด็กกว่าคุณได้ เขาเฝ้าดูเฝ้ามอง คือ จับตามองคุณอยู่ สนใจเรื่องราวของคุณอยู่ และเขาเกิดการคิดการทบทวนค่ะ เขายังคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้นะคะ นกมองว่าเขายังอยากที่จะขอโอกาสจากคุณ ยังรักคุณมากๆนะคะ ยังไม่มีใครที่จะมาแทนที่ชาวธาตุลมได้ มาดูสิคะแล้ว action ของเขาเป็นยังไงบ้างนะ action ของเขานะคะ The Moon 7 ดาบนะคะ Queen ถือเหรียญ นกว่า เขายังมีคุณอยู่ในใจจริงๆแหละนะ เขายังมีความหวังยังอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณแน่นอน ส่องคุณหนักมาก กังวลคิดมากมายเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็อึดอัดมากๆที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมาเป็นพลังงานของความอึดอัดใจ แล้วก็ถือคุณไว้อยู่ในใจในความรู้สึก คุณยังสำคัญ คุณยังเป็นที่ปรารถนาของเขานะคะ พลังงานของเดทขึ้นมานะคะ คนเก่าๆ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะคะ คนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้เช่นกันเนาะ ชาวราศีมีนนะคะ action ของเขา โอ้ เขารักคุณนะ คุณยังมีแรงดึงดูด ต่อ โอเค มาต่อ ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ อยู่ๆคลิปตัดนะคะ มาดูกันต่อนะ action ถัดไปของเขาเนาะที่เปิดนะคะ เขายังโหยหาคุณมากๆนะคะนะ พลังงานขึ้นมาคือเขายังไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้อย่างที่นกบอกไปเลยว่าเขาจะกลับมาเร็วด้วยนะคะ ไม่ช้านะ หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ เขาจะกลับมาปกป้องความสัมพันธ์นี้ ดูแลความสัมพันธ์นี้ยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอนนะคะ เนี่ย เขาอึดอัดมากที่ไม่ได้คุยกับคุณ และเขาก็ไปไหนจากคุณยังไม่ได้นะคะ ไพ่แปดดาบคือติดอยู่กับชาวธาตุลม ติดต่อมาแน่นอนค่ะ เพื่อที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ Judgment นกเชื่อนะคะว่าคุณทั้งคู่ยังมีแรงปรารถนาแรงดึงดูดต่อกันสูงนะคะ คุณทั้งคู่ยังรักกันน่ะ ขอดูไพ่สรุปเลยแล้วกันเนาะสรุปเป็นยังไงนะคะมีพลังงานของชาวธนูขึ้นมาเมถุนขึ้นมานะคะ King of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เด็กกว่าคุณหรือว่าคนที่หน้าเด็กกว่าวัยก็ได้นะ ชาววันอาทิตย์เนาะ โอ้ยแนวโน้มจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะคุณก็อาจจะยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของเขาหนักเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ไปไหนจากกันพลังงานก็คือยังอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีการได้กลับมาเริ่มใหม่นะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมความสุขความสดใสกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะเนาะคนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองหรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ นกว่า คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ดีใจด้วยสำหรับ คนที่กำลังแบบมีปัญหากันแล้วก็ยังรอที่จะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เคลียร์กันนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเองสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะสวัสดีค่ะ